วันก่อน มีคนไข้ถามเรื่องเนี่ยขับรถนานๆแล้วเพราะเป็นตะคริวเนี่ยจริงๆคือใช้สี่นิ้วนี่นะจับตรงนี้นะ เนี่ย ดึงใต้เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นนะถ้าไม่เห็นก็นั่งอย่างเงี้ยให้ดูนี่ เนี่ยเขี่ยขึ้นเลยเนี่ย งอนิดนึงนะ ดึงเขี่ยขึ้นเนี่ย มาดูใกล้ๆก็ได้นะเนี่ย ยืนเนี่ย ตรงเนี้ยมันอาจจะไม่เห็นนิดนึงเนี่ย โอ้โห แต่อาจารย์ชอบใช้2นิ้วเนี่ย เนี่ยใช้2นิ้วเนี่ย
I
2นิ้วนะใช่ไหมฮะ
love you <laughs> มันสัญลักษณ์แก
ใช่ใช่ นี่ไงดึงไงนี่ตรงนี้นะดึง นั่งหย่อนขาก็ได้นะเนี่ยแต่ใช้เงี้ย ดึงมันจะเสียวแป๊บๆนะเพราะมันโดนนั่นด้วยดึงได้นะ เนี่ยเขาบอกเขี่ยเส้นเนี่ยเวลาเราขับรถติดไฟแดงเนี่ย เขี่ยได้เลยเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยคนจะได้ไม่เป็นโรคนะ เสร็จแล้ว กลับไปบ้าน หนังยางนี่ ท่านี้ชอบมาก มันตึงดีแท้เนี่ยอย่างนี้นะ จับอย่างนี้เลยนะ อย่างนี้นะนั่งก่อนอย่างเงี้ยจับใกล้ๆอย่างเงี้ย เนี่ย นะ นี่อย่างนี้เลยนี่ นอน ดึง หนีบ โอ้โห จริงๆต้องเขย่งตัวนี้แล้วเนี่ย
ขาตรงๆเลยค่ะหรือว่าขาแบบ
ขาอะไร
ขา
ขานี่เหรอ
ก็ไม่ใช่ขา
อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
มันได้ตรงได้ก็ดีแต่จริงๆมันไม่ต้องตรงมันตรงได้แค่นี้ นี่มันไม่ตรงนะดูจาน เห็นไหมมันไม่ตรงนะฮะมันจะประมาณ มันจะงอนิดหนึ่ง แต่ต้องหนีบแขนนี่นะ อย่างเงี้ย คือดึงขึ้นมาเลยดึงให้มันปัดขึ้นมาอย่างเงี้ย โอ้โหนี่
ไปเลย
มันตึงดีแท้เลยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยนะเนี่ย
วางนี่แล้วนะ เอาเข้ามาด้วย ไปไปซ้าย
ดึงเงี้ย โอ้ยมันตรงไม่ได้อยู่แล้วมันเหยียดเข่าไม่ได้อยู่แล้ว เหยียดเข่าใครก็เหยียดไม่ได้ มันจะตึงมาก เขย่งนิดนึง เหมือนเราเขย่งส้นเท้านิดนึงนะกดส้นเท้าติดพื้นอย่างเงี้ย จะตึงเป๊ะเลยถ้าใครไม่ตึงนะถ้าบางคนตึงก็โอ้โห เนี่ยตึงจนแสบเลยเนี่ย ตึงแฮมติงเลยเนี่ย ผ่อน หายใจเข้าหายใจออกเรื่อย หายใจออก โอ้โหเป่าลมออกเลย
มันเป็นร้านแอร์ใช่ไหมป้า
โอ้
แล้วมัน
เนี่ย ใช้ได้เลยเนี่ยนะ
แต่ว่ามันไม่รู้ว่าเข้าไปรู้หรือเปล่าเขาเปลี่ยนร้าน
เนี่ยอย่างนี้นะเขาเรียกว่าดึงยืดแฮมสตริง
เพราะว่าตอน
ที่ว่าขับรถเกียร์ออโต้บ่อยๆติดไฟแดงเนี่ย ค้างไว้เลยเนี่ยสุดยอดเลยท่าเนี้ย นะ ไม่ต้องเหยียดเข่านะไม่ต้องนี่อย่างเงี้ยขึ้นได้หรือไหม
คนเยอะไหมคะ
ถ้าไม่มีถ้าเราไม่มีเราก็อย่างนี้
ไม่รู้แต่พอทานได้นะ
แต่นี่ไม่ตึงละมันหย่อนละเมื่อกี้มันตึงนะเวลาเรานั่งขับรถนานๆหรือยืนนานๆก็ใช้ได้ นะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย